มาอีกหนึ่งเรื่องบ้างครับก็เป็นเรื่องของอาร์เซนอลกับควันหลงการทำประตูถึง 5-1 ใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันขาดจังเลยอ่ะมันขาดเพราะอะไรอ่ะ ซึ่งมันก็จะเห็นชัดว่ามันมีปัญหาบางอย่างที่ซิตี้ยังปิดไม่มิดแล้วก็โดน อาร์เซนอลเล่นงานอยู่จุดซ้ำนั่นคือตรงกลางแล้วกันจุดที่เป็นตำแหน่งโรดี้ ก็ไม่มีใครแทนได้แล้วก็ยังทำได้ไม่ดีนะแล้วก็เป็นโอเดกาที่ชิลเหลือเกินถ่ายไปซ้ายถ่ายไปขวารอรับบอลจากเพื่อนรับปัดแปะแต่งเองแต่งเข้าซ้ายเปิดข้ามฟากแล้วก็อีกคนที่อิสระมากคือเดแคนไรซ์ ถ้าเกิด ทีมระดับพระกาฬแบบนี้ปล่อยให้เดแคนไรซ์ว่างเนี่ยอันตรายแน่ซึ่งไรซ์ก็โยกทั้งสนามเหมือนกันแถมลูกที่เปิดให้เอมมาเนรี่ได้ยิงเนี่ยก็เห็นแล้วว่าเขาเนี่ยมี vision ฟุตบอลขนาดไหนก็เลยซิตี้ก็แพ้แบบนี้แพ้เป็นเรื่องของลักษณะความยอดเยี่ยมในแดนกลางของอาร์เซนอลผสมกับความปวกเปียกของกลางซิตี้พอดีนะครับก็เลย มามองกันหน่อยละกันว่ามันมีเหตุผลอยู่3อย่างที่มันเป็นเหตุผลนอกกรอบที่ผมคิดเองเออเองเป็นทฤษฎีสมคบคิดนะครับแล้วก็ ไม่ได้เคยไปอังกฤษไม่เคยไปเอมิเรตส์นะครับไม่เคยโทรหาใครเลยไม่เคยพูดคุยกับบรรดากูรูกันเนอร์สไม่เคยไปเคาะสนิมกับบรรดากูรูซิตี้คิดเองหมดนะครับก็ยังไงผิดพลาดอะไรอย่าโกรธกันเป็นการคิดแบบนอกกรอบอยู่3อย่างที่เป็นเรื่องนอกกรอบจริงๆก็ยังไงเสียก็ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรก็คอมเมนต์บอกนะครับแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ฝากกระดิ่งเหมือนเดิมนะครับเอาเป็นเรื่องแรกก่อนเลยนะครับเรื่องแรกผมมองว่ามันมี individual problems หรือว่า individual troubles หรือว่าปัญหาเนี่ยที่เกิดขึ้นระหว่างบุคคลของ2ทีมนี้อยู่มากพอสมควรอย่างเช่นเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์เนี่ยเจาะจงจะเป็นโจทย์กับกาเบรียล มาคาลยาสเจาะจงจะเป็นโจทย์กับไอ้น้อง ลุยส์เคลลี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ยิงประตูได้เดี๋ยวจะเป็นหลายคนที่บาดหมางระหว่างกันแบร์นาร์โดซิลวากับโอเดการ์ดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเล่นตำแหน่งเหมือนกันเนี่ยแต่คือโอเดการ์ดมันฉายกว่าก็จะมีการกระจุกกระจิกกระป๊อกกระแป๊กกันหน่อยแล้วก็หลายคนก็อยู่ภายใต้เสียงวิจารณ์ที่เป็นแง่ลบเช่นไคฮาแวร์ตซ์เป็นต้นก็ เหมือนทุกอย่างมัน blast มันระเบิดกันในวันนี้พอดีซึ่ง มันก็รวมมาเป็นแมตช์เดียวกับที่แตกต่างกับเวอร์ชันอาร์เซนอลเกมอื่นและการบางเกมคือจับกว่าชนะคู่แข่งเช่นเกมเจอวูฟอย่างเงี้ยหรือจะเป็นเกมอื่นๆที่ผ่านมาก็ดูจะไม่ได้ชนะแบบใสสะอาดขนาดนี้แล้วกันแต่เกมเนี้ย มันมีความเป็น individual problem อยู่ในใจแต่ละคนแล้วก็อยากจะระเบิดออกมาพอดีซึ่งก็ทำได้ผลอย่างยิ่งนะครับแล้วก็เห็นแล้วว่ามัน good job มากๆกับเกมดังกล่าวครับข้อ2ครับผมมองตรงนี้ครับมองว่าเหตุผลนอกกรอบก็คือ ซิตี้เนี่ยผู้เล่นภายในทีมตัวเองผมไม่ได้ไปคลุกคลีนะผมเดานะว่าอาจจะมี การไม่เชื่อใจกันระหว่างตำแหน่งเกิดขึ้นแล้วเช่นออเตกาเช่น ตำแหน่งหน้ากองหลังอะไรอย่างเงี้ยคือมันเริ่มจะ ดู หลายจังหวะเนี่ยเราอาจจะดูฟุตบอลระบบ formation ได้ไม่มากเท่าไม่ได้ละเอียดเท่าแต่เห็นแล้วว่ามันการยืนตำแหน่งการรับมือกับผู้เล่นอาร์เซนอลที่ transition เร็วแล้วกันเวลาเขาได้บอลคืนจากแดนตัวเองเขา transition เร็วมากกลับมาเป็นเกมรุกได้เร็วมากแล้วก็จะเห็นว่าการยืนประกบตำแหน่งยืน man mark ยืน zone press มันดูจะ มีความปั่นป่วนอ่ะแล้วยิ่งพอตรงกลางมันโบเนี่ยตรงผู้เล่นที่เป็นอาร์เซนอลก็แทงขึ้นมาหนึ่งคน แทงตลอดจะเห็นว่าบริเวณหัว วงกลมกลางสนามเวลาอาร์เซนอลฉกบอลมาได้ interception ได้เนี่ยจะเห็นจะมีคนหนึ่งคนไปรอตรงนั้นเสมอมีฮาแวร์ตซ์บ้างมีมาร์ติเนลลี่บ้างไปรอรับบอลตรงจุดกลางสนามซึ่งเป็นจุดโบของซิตี้พอดีซึ่งเป็นจุดที่โรดรี้เจ็บอยู่พอดีก็เลยคิดว่า วันนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของความไม่เชื่อใจระหว่างนักเตะด้วยนะผมว่ามันมีผลนะแต่ว่าที่ลงไปจะเป็นบรรดานักเตะชุดปัจจุบันจอห์นสโตนรอสโกกอร์ดิโอนะครับ แล้วก็หลายคนเนี่ยแต่มันความไว้เนื้อเชื่อใจและยิ่งออร์เตกาปัดบอลไม่พ้นบ้างละโดนยิงแบบยืนขาตาย3ลูกเนี้ยเพื่อนในทีมก็อาจจะมีใจแป้วบ้างที่เพื่อนรับไม่ได้ก็ได้ก็เป็นอย่างนี้นะครับก็มองกันไปแบบคิดเองเอาเองข้อนึง แล้วก็ข้อ3นะครับข้อ3คือการให้โอกาสนักเตะหน้าใหม่แบบ รวดเร็วแล้วกันของซิตี้ของเป๊ปนั่นแหละก็คือโอมามามูชผมไม่ได้บอกค่อนของว่ามามูชไม่เก่งนะแต่เขาก็มีแนวทางของเขาแล้วกันแล้วก็การยืนตำแหน่งดูเหมือนจะไปทับกับซาวินโยพอสมควร กลับกัน ฟิลโฟเดนที่จ่ายบอลพลาดให้ปาเต้ไปยิงเนี่ยเขาก็ดูจะเหมือนคิดไปเองว่าพอไม่มีเดบรอยน์เขากลายเป็นศูนย์กลางของทีมมากขึ้นลงไปล้วงบอลลึกลงมาเล่นบอลเร็วจากแดนตัวเองแล้วก็ฉกเสียบอลพลาดมันเป็นเรื่องของลักษณะ formation บางอย่างที่ นักเตะอาจจะเริ่มยังไม่ได้กลมกล่อมกันมากนักเท่าไหร่ในระบบที่เป๊ปวางไว้ก็จะเห็นภาพเป๊ปประจำถ้าเกิดใครดูแบบเต็มเต็มเกมจริงๆแล้วเห็นว่าเป๊ปแบบโยกนั่นโยกนี่ทำท่าบีบแค่ปุ๊บแบบ action แม่งเยอะกว่าเดิมเยอะแสดงว่าเหมือนแผนมันไม่ลงตามที่เป๊ปวางไว้มากมันดูหลุดจากกรอบที่เป๊ปวางไว้เยอะก็เลยอาจจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะโอเคเป็นการคาดเดานะว่าผมมองว่าอาร์เซนอลเก่งจริงเก่งมากผู้เล่นกำลังอยู่ในวัยที่มันอยู่ในยุคที่มัน perfect มากๆแล้วกันอย่างเช่นโอเดการ์ดเนี่ยคือ ทองเนื้องามเลยเล่นดีสัสๆเดแคลนไรซ์ก็สุดยอดเลยขาดไม่ได้แล้วปาเต้ก็ทำตามหน้าที่ไป ตัวบนครับอาจจะมีความขาดตกบกพร่องคือขาดซาก้าไปคนหนึ่งแต่ก็ทดแทนได้ครับก็ยังมีความหวือหวาแล้วกันที่ออกมาให้เห็นซึ่งก็ดูโอเคแล้วก็ดูตอบโจทย์ในระดับหนึ่ง แต่กลับกันเนี่ยอาร์เซนอลอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดแต่ซิตี้ยวบเองเหมือนเดิมเพิ่งกลับมาได้ในก่อนหน้านี้เก็บ3แต้มมาหลายเกมแต่ก็เจอคู่แข่งที่ไม่ได้เหนือกว่ามากนะก็เลยเก็บแต้มได้แต่พอเจออาร์เซนอลเนี่ยดูจะ ดูแบบ มันผิดเองไปเยอะมากก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยพลาดท่าพ่ายแพ้ไปนะครับโอเคมองประมาณนี้เป็นความคิดนอกกรอบประกันจากที่คนอื่นมองหลายแบบถ้าเกิดผิดพลาดอะไรก็อย่าโกรธกันแต่ถ้าชอบเนี่ยไลค์แชร์ subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวมีอีกครับมีเยอะแมนยูอยู่เขาแพ้พาเลซแบบ แพ้แบบประตูแมวมากกระดองแมวมากก็เดี๋ยวมาว่ากันในคลิปต่อไปครับ